ว้า ไม่มีงานทำครับ นี่ตัดเหล็กขายเลย ไม่มีเงินใช้ครับ อันไหนที่พอได้ก็เอาไปขายก่อน เป็นกับสงครามหรือเปล่าครับ ไม่มีงานเลย ขนาดไม่มีสงครามยังเงียบ ขนาด ปีก่อนอะพอได้ทำอยู่ ปีนี้นี่ยิ่งสงครามนี่ยิ่งไม่มีงานเลย โอ้โหตายเลยเมื่อไรจะหยุดนอสงคราม สวัสดีครับผมเพชรบุญทองครับนี่เอาไปขายหมดเลย ฟงเทอฟึงท้ายครับตอนแรกก็ว่าเอาไว้ ของ10 ล้อครับเอาไปขายเลยขึ้นสนิมหมดแล้ว นี่ท่อเทอร์ นี่ครับ ขายเลยครับ อันนี้ก็ของที่เราเสียเราก็ถอดทิ้งครับนี่ลูกปุงลูกปืนครับมีตังได้ตังหมดครับนี่ นี่ครับ มีแต่เหล็กหนาๆครับ น่าจะได้อยู่มั้ง 2-3 พัน อันนี้ก็เป็นลูกสูบครับ เราแยกชิ้นส่วนนะอันนี้ก็พวก A ครับตู้ A เป็นอลูมิเนียมครับนี่เหล็กหล่ออลูมิเนียมเอามารวมกันเลย น่าจะได้กิโลละ 20-30 บาทหรือเปล่าเนี่ยตัวนี้ หนึ่งถุงปุ๋ยครับ ดูว่าจะได้กี่บาทนั่นแบตเตอรี่ก็นี่นะครับแบต เอาไปขายหมดเลย เอาละครับหน้าฝนปกติของผมครับขายครับ นี่ครับ อันนี้เป็นปั๊มน้ำมันเครื่อง ขายครับน็อตนี่ขายหมดเลย เนี่ยมองดูฝั่งนู้นอะไรพอขายได้ก็ขายครับ ตอนนี้กำลังชำเละ โครงมอไซค์เก่าครับนี่ ตัดเลยครับ <laughs> ตัดขายหมด ถ้าไม่ตัดเขาจะคิดค่าเก็ตอะไรของเขาแหละ ผมก็ไม่รู้นะ เราต้องแยกให้เขาด้วยครับ นี่ ก็เอาพอดูดีครับ ตัดขายหมดเลย อันนี้ก็ไม่ได้ตัดนะอันนี้เอาไว้ใช้ครับนี่ อันนี้เดี๋ยวจะรอ เบิกตังก่อนครับนี่จะเสริมตรงนั้นก็ตรงหู ก็จะใส่มาร์กไฟครับ นี่ครับ ตัดเลย เวลาชดไม่มีสักบาทนะครับ เรื่องจริงนะครับนี่เรื่องจริงเลย เรื่องจริงยิ่งกว่าละครครับ กัด 4 ชิ้นนะ กัดไตรหองนึง กัดไตร กัดไตร กัดเถอะ นี่โครมมอไซค์เก่าครับ ฟีโน่ ของผมเองนะครับ ใช้จนลืม จนลืมว่ามันอยู่ในป่าครับ รื้อเอามาครับ นี่รื้อเอามา มีแต่เศษหญ้าเศษอะไรมาเลย ขายครับ ตัดขาย สลักนี่ยังไม่ขายครับ ใช้ได้อยู่ แบตเตอรี่สองลูกครับ นี่ ก็จะขายเหมือนกัน เดี๋ยวรอไว้ที่เทิร์นครับ ปีหน้ามีเปลี่ยนหลายลูกอยู่ แบตเตอรี่ คันนั้นหนึ่งลูก ร็อกกี้ เสียหนึ่งลูก โกเบหนึ่งลูก มันชอบเสียลูกหนึ่งครับ น่าจะเอาไอ้ลูกเก่ามาไว้ด้วยกัน แล้วก็จะเอาลูกใหม่มาคู่กันครับ คู่หนึ่ง สองลูก สามสี่ลูก ไอ้นั่นอีกสองลูกครับ แคนเตอร์ ห้าหก เทรลเลอร์หัวยาวอีกสองลูกครับ เจ็ดแปด โอ้ แปดลูกครับ ลูกยาวสี่ลูก ลูกยาวน่าจะลูก 3,000 4,000 นู่นแหละ โอ้โห หลายหมื่นอยู่ครับ ตายเลยครับ สตาร์ทงานก็หมดตังค์แล้ว นี่ครับ รถจอดนี่ไม่มีผลดีเลย ผลเสียคือแบตเตอรี่ครับ เดี๋ยวตามมาด้วยพวกเบรกพวกอะไรจะมีเยิ้มเลยครับ ถ้าออกงานนี่ ลูกยางเบรก อันนี้ก็ทุเลาก่อนครับ นี่เอาไปพอค่าขนมลูกก่อนครับนี่ ลูกหลานมีต้องใช้เงินครับ ตัดเลยครับ โครงก็เหล็กบางๆ เองครับนี่ ยายโทรศัพท์ อะไรตัดได้ตัดครับ อะไรมีขี้ดินติดเต็มเลย สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ